นี่ก็เป็นประตู ข้างเข้าด้านหลัง อ๋อเก่าเนาะประตู เขาเรียกประตูโค้ง นี่วิหาร เอาปิดไว้ ขา เราอยู่ที่วัดชมพูนะครับ วัดชมพูนี่อยู่ แถวช้างม่อย อ่าง่ายๆคือ ถ้ามาจากแจ่งศรีภูมินะครับ คูเมืองเนาะรอบนอกก็ขี่ตรงมา เข้ามาเส้นถนนช้างม่อยแล้วมันจะมี ที่เป็นร้านจักสานเนาะกับร้านกาแฟดังๆที่เป็นจุดเช็คอินเข้าซอยนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายทีหนึ่งนะครับ ใกล้จุดเด่นของวัดก็คือ จะมี เจดีย์ฝาแฝดครับ เจดีย์พระธาตุดอยสุเทพนะครับ เหมือนกันเดี้ยเลยคือเป็นองค์จำลองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากจะขึ้นไป ไหว้ถึงพระธาตุดอยสุเทพนะครับเดินทางลำบากก็ แวะมาที่วัดชมพูนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูบริเวณ ภายในวัดอะไรวิหารนะครับ โอ้มี รูปขัวโตด้วย นะครับ ขัวโต สมเด็จพุทธจารย์โตเนาะ รูปจำลอง หลวงพ่อองค์พระใหญ่นะครับ นี่เป็น สีมาเก่า ใช่ไหม สวยงามนะครับของเก่า เจดีย์หอกไม้ ทะลุ คนไม่ค่อยมีนี่ขนาดผมอยู่ Chiangmai นานนะก็ไม่ค่อยรู้นะ <laughs> ก็ไม่รู้นะ วัดใน Chiangmai เอาจริงๆคือเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน ไปดูองค์พระธาตุดอยสุเทพจำลอง วัดชมพูช้างม่อยนะครับ อยู่ กลางตัวเมืองเลยนะ จาก แจ่งศรีภูมินะครับเข้ามา ไม่ไกล เข้าซอยช้างม่อย นะครับเราก็จะมาเจอกับ พระธาตุ สุเทพ ดอยสุเทพนะครับพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ก็จะมีเป็นองค์พระธาตุ จำลองเนาะ ใครมีเวลาน้อยก็มา ไหว้องค์พระธาตุดอยสุเทพจำลอง นี้ได้นะครับ อืม โอ้ สวย เข้าจากประตูวัดนะครับเข้ามาก็จะเจอองค์พระธาตุ ดอยสุเทพจำลองนะครับ จำลองคล้ายพระธาตุดอยสุเทพของจริงเหมือนเด๊ะๆนะครับ เราก็สามารถไหว้ที่นี่ได้เนาะ ช้างม่อยซอยหนึ่ง นะครับ จากแยกคูเมือง เลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนช้างม่อย ก็จะมีร้าน กาแฟดัง ร้านนี้นะ จุดเด่นนี่ ที่เวลามาเนี่ย
นายก็เสียว
เมื่อกี้
ไม่ก็จะปิดยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกพัทยา
อ๋อเหรอ
มองไปข้างหลัง
นี่แหละ มีที่นั่งไหม มีที่นั่งข้างใน แต่หลักๆเรามา นี่คนเดียว หลักๆคือเขาจะมาอยู่ร้านเนี่ยจักสาน ซึ่งบอกว่าราคาดีมาก เคยซื้อไปกระเป๋า
น้อย
ตังน้อย เออนกพอมีแล้วนกคุ้ม
นกคุ้มมีแล้วซื้อแมวดีกว่า
อืม
เฮ้ยซื้อนกนี่ไหมไก่อะไรนะเขาเรียกไก่อะไรนะ
ไก่ ก็ไก่อะ
นกยูงหรือเปล่าหรือว่าไก่ไก่แจ้
ไก่เนี่ย ฮะไก่แจ้
สวยดีเนาะ
ไปดูกระเป๋าเลย
เฮ้ยซื้อแมวดีกว่า
จุดกระเป๋า
เป๋ากระเป๋า
โอ้สีเขียว สีเขียวเอ้าดอกไม้ด้วย ก็ เอ๊ะเคยเมื่อก่อนเคยซื้อไปนะ ใบหนึ่ง ร้านชื่อร้านห้องเสง ร้านห้องเสง เอานั่นหมวกไปดูหมวกดีกว่า นักท่องเที่ยวเยอะมาก หมวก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  หมวกผู้หญิง หมวกผู้ชาย หมวกใบเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบ และแล้ว ก็มีหมวก ร้อยห้าสิบบาท มีไหนดี หมวก ร้อยห้าสิบบาท เอออันนี้เล็กไป นี่สีนี้ แม่ร้อยห้าสิบ นี่ใบเล็กไป
นึกถึงพี่ปิชาหมวก
ต้องใบใหญ่ ก็สวยดีนะ เดี๋ยวดูใบใบใหญ่
ย่าดิพ่อ
ฮะ โอ้ย
ย่า
ไหน
นึกถึงพี่ปิชา
อืม ลายนี้แบบมันเป็นลายสวยดี มีลายดอกไม้ ร้อยห้าสิบบาทใบละร้อยห้าสิบบาทเอง
ไงเดียว เรา หาแม่เฮาอ่ะ ซื้อที่ปูนมาไงพี่เอากลับมาใส่เล่นมัน มีปันเลิก
ใบนี้ใบนี้
โอเคแก่
โอ้
อันนั้นจริงมา
อันนี้สวย
ร้อยสาม
แก่ไปหน่อย ใบนี้ดีกว่าเออวันนี้ลายทหารหน่อย
ปึ๊บปึ๊บ
เออแต่มันเหมือนที่บ้านเลยนะ นี่แบบมันใบจะเล็กไปหน่อยเนาะ ใบใบใหญ่นี้ก็น่าจะ ใบเล็กใบเล็ก ดูแล้วเหมือน สิงโตนำโชค นะ จะเป็นสิงโตนำโชค ใบเล็กไปหน่อย เนาะ โอ้ใบใหญ่ โอเคนะ โอเคใบนี้ดีกว่า ได้ละหนึ่ง ร้อยห้าสิบบาท ไปดูมีอะไร ใบละร้อยห้าสิบนะครับหมวกเท่ากัน ราคาเท่ากันหมด โอ้ ดี ร้อยห้าสิบแม่บอก คุณแม่ อ๋อตรงนั้น โอ้ข้างหลังเพราะเขาห้ามเข้า ดูแล้วเนี่ยกระเป๋าก็สวยนะ เออ เป็นผู้ชายแต่ห้อยกระเป๋าแบบนี้ก็ได้นะ ตา มีแต่จีนนะครับ กระเป๋าสวยๆโอ้
你喜欢中的还是大的？
เอ้ยใบเขียวสวย อ้า ไปเรื่อง
三百二。
呃，we will consider later.
How much？
เออนี่ลายช้าง
เอาได้อะไร
นี่ไง ร้อยห้าสิบ
นี่จะไปทำ
เออ
ใส่กระทะน้อยของดีนะ
เหรอ อะไรก่อน
ไม่เอาแล้ว
กระเป๋าแม่เหรอกระเป๋าใบนั้นก็สวยนะ
ไม่เอากระเป๋าไม่เอาไม่ได้ใช้
ฮะ
ไม่เอาไม่ได้ใช้ แค่นี้แหละไม่เอาแค่นี้แหละ
อืมอ่ะสองอัน
可以，有没有你想要的？挑一个。
สองอย่าง
อ่ะ
ร้อยห้าสิบกับ
ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบค่ะ
กับเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบได้แบบละกระเป๋าก็นะ แม่วางรถ ร้อยรวมแล้วร้อยแปดสิบบาท ครับร้านนี้แนะนำเลยนักท่องเที่ยวเยอะนักท่องเที่ยวเยอะมากฝั่งนู้นก็เป็นร้านกาแฟ ไปเช็คอินแต่เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเห็นแวบๆก๋วยเตี๋ยว ไป ไปก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ฝั่งไทยนักท่องเที่ยวจีนทั้งนั้นเลยจะบอกให้ เข้ามาในซอย ไปลึกนิด นิดหนึ่ง มา เข้ามาในซอยดีกว่า เห็นเป้าหมายละร้านก๋วยเตี๋ยว นี่เป็นอะไรติ่มซำ ก็
ร้านหยุดเพื่อย้ายร้านใหม่ที่ใหม่วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเมษายนนั้นก็ตรงเนี้ยเขาจะเปิดร้านใหม่ตรงนี้
เออในซอยไงเขียนคำอยู่ ก็ซอยเนี่ยน่าเดินนะ ถ้า Chiangmai เป็นอย่างนี้ ถ้านครพนมบ้านผมนะ บ้านที่หนึ่ง ทำอย่างนี้เนี่ยแหละ รับรอง มันจะน่าเดินมาก
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ฮะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
นี่ก๋วยเตี๋ยวช้างม่อยเนี่ย
ไม่เป็นไร ร้านอาหารค่ะว่าใหม่
มันเป็นมันมีรีสอร์ทเลยนะวินเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวคากิหมูเหรอ ก๋วยเตี๋ยวช้างม่อย เราจะกินก๋วยเตี๋ยว
ที่ไหน ข้าวซอยก็อยากกิน
นี่ ก๋วยเตี๋ยวช้างม่อย นะครับ ข้าวซอยมี เมื่อกี้แวบๆเห็นก๋วยเตี๋ยวน่องไก่มั้ย
นี่ก็ยังไงก๋วยเตี๋ยวน่องไก่อยู่หน้าเนี่ย
เออ
นี่ไงหน้าเนี่ย
เออคากิหมูหมู ขาหมู
น้ำลำไย ขาหมูโอ้ยก๋วยเตี๋ยวขาหมู
เมื่อกี้ไหนอะ ข้าวก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋น บะหมี่
เรียกเลยนะแม่น้ำลำไย
เออ มีน้ำลำไยไม่อะไร
ลำไยชามะนาวคงไวโอเลี้ยงโอโอเลี้ยงดีว่ะ
ขอชานมเย็นดีกว่า
ชานมเย็น
เออ
ชานมเย็น
ชานมเย็น กับก๋วยเตี๋ยว น่องไก่ตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวช้างม่อยเนาะ ตุ๊บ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 โว้อะไร มา อืม เตี๋ยวช้างม่อย เอา
ลูก
บะหมี่เอ่อ อะไรวะ น่องไก่ตุ๋น
น่องไก่เป็นน่องเล็กนะคะ
น่อง อ๋อได้ครับเป็นน่องเล็ก
เป็นเส้นบะหมี่กลมหรือแบนเดียคะ
บะหมี่เหลืองนะครับ
ค่ะเป็นมีกลมกับแบน
กลมหรือแบน
เอาแบนก็ได้ครับ
เอาเป็นเส้นแบนนะคะ
ครับ แล้วก็น้ำนี่เอาเป็นชานมเย็น
ชานมเย็น
ครับ
ข้าวซอยไก่ค่ะ
มาแล้วของเรา เตี๋ยวน่องไก่ตุ๋น เออมีมะระต่อย ชา เย็นนมเย็นโอเลี้ยง แล้วก็ข้าวซอยข้าวซอย ข้าวซอย
ปุ๊เลย
โอเค
เห็นหมวกนี่แล้วนึกถึงพี่ปิชาเลย
ฮะ
พี่ปิชาก็เหมือนจะเป็นอย่างนี้นะคะ
เจ๊ก็มาซื้อร้านน้ำได้เหมือนกันแหละ แต่ก็ไม่แพงร้อยห้าสิบหมกสารมานะ ว้าว ขอเส้นเล็กเหมือนข้าวซอย พริก เผา พริก น่าจะเผ็ด นิดหน่อย เยอะไม่ใส่พริกไหม
ใส่ดิ
นะ
เดี๋ยวชิมก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็จะเผ็ดจึ้ง ว้าว
ก็เผ็ดอยู่นะ
เหมือนที่ยายทำ
ใส่ยังพ่อ
ได้ละ
อืมน่ากิน
อืม ว้าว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  ครับ